สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเอาต่อเลยค่ะ สูตรคุณกัญญามาแล้ว ผิดไปงวดเดียวบ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะให้บนจังจังถูกมา3 งวดแล้ว โทรหาคุณกัญญา รับสายบ่เนาะ เพิ่นก็ให้สูตรดับมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยเงียบเลยเรานะ เงียบเลยเรา
ก็ดู เจ๊แดงทุกวันทุกวันเลย
<laughs> ผิด
ก็ดูอยู่
ผิดงวดเดียวผิดงวดเดียวเงียบเลย
งวดที่แล้วก็ได้นะคะเจ๊พอดีชอบเจ็ดชุดหลังที่ไลน์ไปให้เจ๊ว่าชอบเจ็ดก็มาวิ่งเจ็ดกับวิ่งสามล่างเพราะว่ามันสามชน ดูแล้วมันสามมากกว่าก็ได้สามกับเจ็ดนะข้างบน
เจ็ดไปอยู่หลักร้อยเจ็ดไปอยู่หลักร้อยนะ
คือวิ่งเอานะคะ ถ้าวิ่งก็ได้ถ้าลูดไม่ได้ค่ะถ้าวิ่งก็ได้อยู่เจ็ดวิ่งเจ็ดไปงวดที่แล้วค่ะ
อ๋อ
วิ่งเจ็ดไปแค่1,000ก็ได้มานิดหน่อยแล้ววิ่งสาม
อืม ได้ทุนคืนได้ทุนคืนก็ยังดีนี่
สามสาม ค่ะสามไม่ได้วิ่งค่ะสามลูดเอาเพราะว่าเป็นข้างล่างเนาะมันไม่อยู่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งสามได้อีกมาอีกหน่อยนึงเออก็ยังดี
อ๋อ บุญมี
ถ้า มันไม่ใช่หรอกเจ๊มันเบื่อบางทีสามตัวมันก็ถูกยากเนาะพูดก็พูดเนาะเราก็เล่นเอาอย่างนี้เล่นเอาอ่ะเล่นเอาอย่าเล่นเสียอะไรอย่างเงี้ยได้นิดนึงก็ยังดีอ่ะเจ๊เนาะ
อ๋อเล่นเอา
ลงทุนไปสัก ค่ะเล่นทุนลงทุนไป3,000
อืม
ข้างล่างเราได้มากหน่อยค่ะข้างบนเราลงทุนไปแค่1,000มันก็ได้มา2,000เนาะเจ๊เนาะมันก็โอเคอ่ะ
นี่แหละ นี่แหละเขาถึงว่า
อย่างข้างล่างเราลงทุนค่ะเราก็ได้มางวดหนึ่ง4,000 5,000ก็เอาแล้วไม่เอาเยอะเอาน้อย
งวดนี้แหละ อย่างนี้แหละเขาถึงว่าคนมีปัญญา เล่นเป็นเล่นให้เป็น <laughs> ใช้ปัญญาพิจารณา
ๆมัน โอ้ ถ้าจะให้มันเป๊ะเลยเนี่ยโอ้โหเจ๊มันก็ยากเหมือนกันนะแต่งวดนี้มั่นใจนะเจ๊หกข้างบนเนี่ย
ค่ะ หกบนวิ่งหกบนนะ
หกกับเก้านี่ยังไงก็ต้องมา
อ่ะ
หกกับเก้าเนี่ยต้องมาแน่ๆเลยแต่จับหกงวดนี้จะจับชุดใหม่ไปให้แล้วนะคะไลน์ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยค่ะเจ๊
วิ่ง อ่ะ วิ่งวิ่งหกกับอะไรคะบน
เอาชุด หกตอนนี้ตอนแรกนะวิ่งหกกับแปดตอนนี้เจ็ดมันก็ยังติดอยู่อีกก็เลยเอาทำสามตัวให้เขาเลือกเนี่ยเจ๊จับไปให้ก็คือถ้าเขาชอบหกก็จะมี7 6 8 6 9 6สามตัวเองนะคะเจ๊ถ้าชอบหกนะคะ
อืม
96นี่ดังมากเจ๊เอาเล่น96กับ86เนี่ย
เก้าหก
เนี่ยนะ แล้วก็แปดถ้าชอบเจ็ดก็จะมีเจ็ดนี่แหละ
อ้าว
ถ้าชอบแปดก็จะมี83 84 85 93 94 95
อ่ะ
94นี่ก็94นี่ดังมากเหมือนกันนะคะเจ๊
เอา เอาที่หลักเจ็ดก่อนนะ เจ็ด
ค่ะค่ะ
เจ็ดหกแล้วก็ แปดหก
7 6 8 6 9 6
แปดหกเก้าหกอ๋อ 96 โอ้มี
นี่ไลน์ไปให้เจ๊แล้วเนาะเจ๊ดูในไลน์ก็มีนะคะไลน์ไปแล้วมัน
ไม่ ไม่ดัง49มากกว่า อืม
495
ใช่ดัง 49
ค่ะ 49งอ 49นี่เจ๊ดังเจ๊ชอบตัวนี้นะคะถ้าจะมั่นใจก็ซื้อ9496นะคะเจ๊496เนี่ย
มีทุกที่เลย อ้าวหลายเจ้ามากให้ 496อั้นไปแล้ว
496 496โอ้โหจับแล้วนะมันได้อย่างนี้โอ้โหได้
อู้ได้ตัวเดียวกันเลยเนาะ496อ่ะเขียนไว้ก่อนเขียนไว้ก่อน
6ได้ ค่ะ ค่ะ
496
ถ้ามีตัวนี้มันก็ถ้ามีตัว9มันจะมีอย่างนี้นะคะเจ๊396 496นะคะแล้วก็ถ้ามี7ก็จะ397 497ถ้ามี8ก็398แล้วก็386 385 486มันมีอย่างละกี่2 4 6 8 ตัว
แสดงว่าสี่สี่สี่เป็นหลักร้อยใช่ไหม สี่กับสามเป็นหลักร้อย
ค่ะ 4กับ3ค่ะเอา3กับ4เป็นหลักร้อยค่ะเจ๊อ๋อวันนี้
อืม ตัวหนึ่ง
ข้างล่างมัก7มากเลยนะเจ๊ข้างล่างชอบ7มากเลย
อ่ะข้างล่าง
75เน้นไปให้เลยค่ะ75 เนี่ยชอบมากเลย7
อ่ะข้างล่าง ข้างล่างวิ่งหกกับเจ็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ6กับ7ค่ะ
วิ่งเอางวดนี้ข้างล่างหกกับเจ็ดเนาะจับคู่หกห้าใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
หกห้านะคะ
งวดที่แล้วมันงวดที่แล้วมัน3กับ9แล้วก็เลยเอา 3เพราะมันทำแล้วมาทำตอนหลังโอ้ย3มันมีชน3สูตรก็เลยได้3อ่ะงวดที่แล้วได้3ได้3แล้วก็เลยไม่ขาดทุนนะถ้าเล่นแบบนี้ไม่ขาดทุนหรอกเจ๊เราเล่นน้อยๆเนาะ
ห้า อืมค่ะ
เล่นอย่างวิ่งล่างเนี่ยเราไม่วิ่งอะค่ะเพราะว่าล่างนี่เราลูดหมายถึง19ตัวนะคะเจ๊19ตัวลงทุนไป ตัวละ100มันก็ได้ในซื้อในเว็บค่ะมันได้ 9,000 กว่านะคะเจ๊ซื้อในเว็บ ค่ะ ถ้าซื้อข้างนอกมันได้ไม่ถึงถ้าซื้อในเว็บมันก็ได้
อืม
บาทหนึ่งมันได้95เนี่ยค่ะเจ๊
อืม นี่นะ
ถ้าเราซื้อ100ก็ได้ตั้ง 9,500 แล้วค่ะถ้าซื้อ 200
ข้างล่างจับคู่ จับคู่ให้หลักห้าใช่ไหมคะ จับคู่ให้หลักห้า
จับคู่ให้มันที่จับไปก็ปี65 66 67 6นะ65 66 67แล้วก็55 56 57 อย่างเงี้ยค่ะเจ๊
เอ้า เอาหกห้านี้มีมานั่นเหรอ หกห้า
มันมีตัวชน 5 5มี
เดี๋ยวนะคะยังไม่ว่างเดี๋ยวโทรกลับค่ะ
เนี่ยเจ๊จับ65กับ75เนี่ยนะถ้าจะจับเพราะว่ามันมีตัวเบิ้ล55กับ66อยู่คู่หนึ่งนอกนั้นมันก็เหมือนกันนะคะมันก็มี6 5 6กลับไปด้วย5 6 6 5 5 7 7 5 กลับไปเนี่ย
อ้าว อ้าวทำไม65มันตั้งสามครั้ง ฮะ
<laughs> ตอนนี้เราไม่มั่นใจเอนี่เราก็เลยแบบไม่จับละเอาติดไปแต่ว่าถ้าคนชอบเบิ้ล
หกห้าตัวนี้ก็65ตัวนี้ก็ห้าหก
5 6 5 เนี่ย 6 5 ค่ะก็เลยจับ
มันมาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็เลยเน้นไปให้ค่ะเน้นไปให้เนี่ย65กับ75เนี่ยที่ขีดขีดไว้เนี่ยค่ะเจ๊
อ๋อ 65 กับ75ตัวนี้ 57 เนาะ
ค่ะเน้นตัวเน้น ค่ะ
ตัวเน้น
ข้างล่างนี่ชอบ7นะคะเจ๊งวดนี้ชอบ7มากเลย
ใช่ชอบ 7 นะ
แต่ 5 นี่ยังไงยังไงก็มาล่างค่ะเจ๊
อ๋อก็เลยจับใส่57
แต่ไม่ขึ้นบน
75นะตัวรองก็
ค่ะ 57
65ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะจริงๆแล้วไอ้ตัวเบิ้ลนี่ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันเพราะตรงนี้มันชนกันอยู่แล้ว56 65มันก็เป็นตัวชนอยู่แล้วจริงๆมันมีอยู่แค่6
อืม
65 56เนาะแล้วก็57
ค่ะ
75แค่นั้นเองมีหวยอยู่แค่4ชุดเองจริงๆแล้วเนาะ4ชุด
65มี2ครั้ง56มี1ครั้งนะดูดีๆ
<laughs> นั่นแหละตัดไปเลยเจ๊ตัดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
<laughs> ก็ มีหวยแค่3ตัวเองนะ
ค่ะใช่ค่ะจ้ะเจ๊แค่
5 6 7 นะ 5
ห้าใช่ใช่
5 6 7สลับกันเอาเลยสลับตำแหน่งกันเอาเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ 57 75กลับไปให้แล้วเนี่ย
ข้างล่างนะ โอ้เขามาเก้ากันเขามาเก้ากันเยอะแยะไม่เอากับเขาบ้างเหรอ
แล้ว 56 ค่ะ เก้าขึ้นบนเจ๊เก้าขึ้นบนค่ะเก้าถ้าเป็นเก้านะอันนี้ก็จับเก้าให้93
<laughs> เก้าขึ้นบนใช่ไหมคะ นี่
94เนี่ย93 94 9 96เด่นมากนะเจ๊นะ94 96เนี่ยเล็งๆไว้เลย
96 ตัวนี้นะ
94 96เนี่ยค่ะ แล้วก็สามตัวก็จะจับ4496เนี่ยชอบมากเลย
อืม
486นะ486โอ้486กับ496นะคะเจ๊ที่ชอบมากอ่ะ
สี่ 486ใช่ไหมคะ
ค่ะ486กับ496ค่ะ ชอบมากอันเนี้ยเจ๊ลองพิจารณาดูถ้าชนตรงไหนตรงไหนก็น่าจะใช้ได้
จ้ะ
แล้วก็ 94กับ96นะคะเจ๊
อืม
แล้วก็86ตัวหนึ่งค่ะให้แค่เนี้ยข้างบนน่ะ
ไหนละ86โอ้
86 86 96แล้วก็94นะคะเจ๊
อ้าวมาตรงกันกับคนอุบลให้6ข้างบนให้6เขาให้96เลยนะ496เหมือนกันเลย
ชอบมากเลย6 6เนี่ยชอบมากเลยเจ๊6เนี่ย 6
496 เหมือนกันเลยเขาวันว่า
โอ้
ทำไมตามกันมาคัดลอกกันมามันก็สูตรใครสูตรมันมาตรงกันพอดีเนาะ
สูตรใครสูตรมันค่ะสูตรอันนี้สูตรเลยสูตรจริงๆเลยสูตรของเราเอง
อืม
เราก็ทำได้อย่างนี้เนาะ
ใช่ เขามีสูตรของเขาแต่บังเอิญมันก็ตรงกันน่ะเนาะ
ว่า <laughs> ตรงกัน
วันนี้ล่ะ 49ถล่มทลายถ้ามันออกนะ
โอ้ถ้าออกจริงๆคือเจ๊
ถล่มทลายเลย แต่เขาก็ไม่ขายให้นะ
อันนี้ก็สั่งลอตเตอรี่เขาไว้แล้วเนี่ย496 กับ
96 มาตัวเก่ามาตัวรองเนาะแต่ก่อนออกข้างล่างใช่ไหมตอนนี้มาจะออกข้างบน
46 ค่ะ ค่ะใช่ใช่จะขึ้นบนแล้วก็ไม่รู้แต่มันมีสูตรดับนะเจ๊ถ้าบางทีก็ไม่ได้ดูเจ๊ดูสูตรดับที่ไลน์ไปให้ทีแรกเลยจะมีดับบนดับล่างเจ๊
อืม เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดับนี้ใช้ได้ไม่มาไม่มาค่ะดับนี้ไม่มาจับได้เลยถ้าอันไหนมันตรงเจ๊ก็กาไว้เลยขีดไว้ว่ามันตรง
จ้ะ จ้ะจ้ะ
68เนี่ย68นี้ดับนะคะเจ๊แต่86ไม่ดับเราเอาได้
ใช่ใช่ไม่เขียนให้เขาจัดเก็บลงคลิปไปแล้วไม่เอาให้ นะ
ค่ะดีแล้ว
เออไม่เอาให้ไม่เขียนให้เลย86นะ เพราะว่ามันมาเด่นมันมาเด่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะค่ะตรงนี้เลยเจ๊ไอ้ที่เขียน68ไว้ที่กาชุดแรกเนี่ยกาไปให้เจ๊นั่นน่ะคือตัวดับเรามาทำดับทีหลังพอเราไปเจอ
อืม
เราก็เลยขีดค่าเลยมันก็เลยมีน้อยชุดที่ชุดแรกเลยเนาะ
ใช่ใช่
มีแค่ไม่กี่ตัวค่ะค่ะ
โอ้แต่ก่อนมองเห็น32อ้าว อ้าวดับมาออกนี่นาที่ไหนได้ดับข้างบนแต่มาออกข้างล่างทีนี้เขาถามว่าคุณกัญญาน่ะดับตัวกลับด้วยไหม
ข้างล่าง มันจะดับของมันอย่างนั้นนะเจ๊ไม่ต้องไปตัวกลับตัวอะไรมันคือมันดับสองตัวแบบนั้นค่ะ
เนาะ เนาะใช่ใช่ คืออย่างนั้นเลยคือบนคือล่างอย่างนั้นเลยเนาะ
เขาเรียกดับคู่ ค่ะค่ะดับคู่ก็เรียกดับคู่จะไปกลับจะอะไรไม่ได้ไม่ต้องไปกลับไปอะไรคือดับคู่ก็คือคู่ของเขาจริงๆเลย อย่าง 76เนี่ยเราต้องดับ76นะคะเจ๊มันจะไม่มาถ้ามาได้มันก็จะมา67อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จ้ะ อ๋อ อ๋อตัวดับ 76 ไปใช่ไหมเนาะ
ค่ะมันคู่ก็ดับคู่ พูดถึงเปรียบเทียบดูถ้ามันดับ 76เนี่ยเราก็ต้อง76จริงๆเลยเจ๊จะไปกลับด้วย67ด้วยไม่ใช่
จ้ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะคุณดับของ
ค่ะค่ะค่ะได้
เขาตรงอย่างนั้นเลย
ดับเฉพาะตัวนั้นเลยไม่เกี่ยวกับบนล่างบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ ค่ะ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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันค่ะไม่เกี่ยว
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากๆค่ะที่ให้ข้อมูล
โอเค โอเค
เนาะขอให้ถูกถูกรวยๆ496เดี๋ยวว่าจะซื้อเมื่อคืนก็ลืม
ค่ะค่ะ อุ้ย อยากให้ถูก อยากให้ถูกกันเจ๊เนาะอยากให้เขาถูกตั้งเงินเนาะสามตัวเนี่ยโอ้ย
เมื่อคืนฝันดีมากเลย
อ๋อเหรอคะอ๋อ
ฝันดีมากอุ้ยแต่ฝันดีอย่างนี้จะได้เงินหรือเสียเงินฝันว่าได้เงินมันจะเสียเงินหรือเปล่า โอ้ไม่อยากจะฝันงวดที่แล้วฝันว่าได้เงินมาเสียเงินไม่ถูกเลยนะ อืม
แต่เพราะว่าถ้าฝันว่าได้เงินมันก็เพราะว่าฝันว่าเสียเงินดีกว่าเนาะเจ๊แล้วเสียเงิน่ร้องไห้แบบเสียดายอะไรอย่างเงี้ยก็บอกมันจะได้ตังค์
ใช อืม
แต่ก็ว่านะ
ค่ะค่ะ
ว่าอันนี้ไม่คือเอาความฝันไม่ได้อะไม่ชอบฝันไม่ไม่ชอบ
นะ ใช่ใช่ ใช่ไม่ฝันเหมือนกันปกติเป็นคนจะไม่ฝันถึงจะถูกหวย
ไม่ฝันนะ
เยอะขนาดไหนก็ไม่ฝัน ถึง
ไม่ฝันอะเจ๊ไม่ฝันใช่ใช่
ค่ะ ไม่ฝันเคยถูกหวยเยอะๆก็ไม่ฝันนะเฉยๆค่ะ
อ่า เออใช่เหมือนกันเลยเจ๊เป็นคนที่ ไม่
ใช่
อาศัยความฝันไม่ได้อะฝันได้แบบ
ใช่
ไม่ใช่เรื่องของเลขเลยล่ะ
โอ้ย ฝันเห็นตัวแดงจึงคืงทุกข์เท่าใดแฮงมาซ้ำต้อมใส่หมด <laughs> ต้อมใส่หมดผลออกมาบ่ถือซ้ำเอา ผี
โอ้ยเนาะ
ขี้ซวยผียังมาโกหกเราอีกนะ <laughs>
บางทีผีมันก็หลอกเรานะเจ๊
ใช่หลอกเราดวงเราไม่มียังยิ่งมาหลอกเลย อืม
ผีมันหลอกเราก็ได้นะจะบอกให้ยังบอกโอ้ตายแล้วยังมาหลอกกันอีกเหรอ
ใช่ <laughs> เห็นตัวแดงเขามาให้แดงจึ้งครึ่งไปทุ่มมดโตบ่มีสิกินเลยเนี่ย
โอ้ย บอกว่าเชื่อไม่ได้ผีหลอกหลอกจริงๆอาเจ๊โชคดีเนาะงวดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะที่ให้ข้อมูลรวยๆค่ะงวดต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะด้วยค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เจ๊เดี๋ยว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 
ค่ะ
งวดที่แล้วนะเจ๊นะถ้าไม่แอนตี้ศูนย์นะถูกตั้ง200คูณ200 751ตรงๆเลยโอ้ยเสียดายจัง
โอ้ย
จะทำต้องโอ้751 200คูณ200มาซื้ออีกทีหลังอีก50คูณ50ไปดูแล้วมีแต่ 751 เจ๊
จ้าจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปลงหวยสามตัวให้ท่านผู้ชมดูนะคะขอบคุณค่ะที่ให้แนวทาง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะโชคดีค่ะโชคดีค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคุณกัญญาเพิ่นก็ให้ข้อมูลมา <laughs> ให้เรามาเป็นข้อมูลในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีความแม่นยำมาตลอดผิดงวดเดียวแต่หวยวิ่งเนี่ย ชอบที่ว่าชอบเจ็ดคนชอบเจ็ดนะ วันจันทร์มีเจ็ดนะ ก็มีแต่เจ็ดเพิ่นก็วิ่งถูกเนาะคนวิ่ง งวด ข้างล่างก็วิ่ง6กับ7เนาะค่ะท่านผู้ชม6 5 7 5คือตัวเด่น6 5 6 6 6 7 6 5ซ้ำอีก5 5 5 6ซ้ำอีก3ตัวแล้วก็5 7 7 5 5 7 7 5เนาะค่ะมีหูสรุปแล้วในนี่มีหวย5 6 7จับคู่เอาเลยค่ะท่านผู้ชมเวียนเราเลยวินเอาเลยนะ วินเลยค่ะ วินเอาเลย6ประตูแค่นั้นตัว ถ้า6ประตูก็ ตัด66กับ55ออก ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันพิจารณาเป็นแนวทางขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะงวดวันที่1กันยา2564นะคะเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ